เป็นของ Forza นะครับ เมื่อซื้อหมวกกันน็อก KYT รุ่นที่ร่วมรายการนะครับ รับส่วนลดฟรีๆไปเลยครับ 200 บาท ซึ่งบอกเลยนะครับว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของดีต้องโดนกับผมก้อง Motofiix วันนี้นะครับสถานที่อาจจะแปลกตาไปสักนิดนึง เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่ Motofiix สาขาถนนจันทร์ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูสินค้าขายดีที่ร้าน Motofiix นะครับผมว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไม่ว่าจะเป็นโช้คยาง หมวกกันน็อก ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
Stacking up faces, trying to show them different places. 'Cause they only need a way out. I ain't had much but stand down. Stand up and we stand out. Looking for a handout. Well, let me know how that pan out. Them boys sweeter than Pop-Tarts. Out here trying to keep up with the rock stars. You can catch us with the baddies in the high cars. If they try to pull us.
และอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่สนใจผ่อนชำระสินค้า สามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คยาง หมวกกันน็อกน้ำมันเครื่องรวมถึงอะไรต่างๆเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าก่อนได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูที่โซนแรกกันเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือโซนโช้คนั่นเองครับผมซึ่งโช้คที่ร้าน Motofiix เนี่ยมีให้คุณเลือกหลายแบรนด์หลายราคามาก ตั้งแต่หลักพันจนไปถึงหลักหมื่น แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโช้คที่ขายดีที่สุดในร้าน Motofiix กันลองเดาเล่นๆครับว่าเป็นรุ่นไหน นี่เลยครับ Profender รุ่น X Series นี่หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่เรามีตัวโชว์มาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องของใหม่กันดูดีกว่า ว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเปิดข้างในกล่องกันเลย ซึ่งภายในกล่องของ Profender นะครับเขาก็จะแถมนี่สติกเกอร์ของ X Series มาให้ 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีสปริงเสริม 1 คู่ นี่สำหรับคนที่บรรทุกหนักนะครับผม ก็นี่ครับจะมีตัวโช้คนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นของ Forza นะครับนี่รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้ ปรับได้ 3 จุด preload rebound compression สามารถปรับได้สูงสุดถึง 16 ระดับนะครับ และตัวนี้ก็มีตัวโหลดด้วย ซึ่งค่าความสูงมาตรฐานโรงงานจะอยู่ที่ 430มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ค่าความสูงของตัวโหลดจะอยู่ที่ 400 มิลครับผม นี่ และราคาของเจ้า Profender X Series นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ 7,000 จนถึง 10,000 นิดๆ นี่เลยราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งสามารถผ่อนได้ 0% สูงสุดถึง 10 เดือนนะครับ มีการรับประกันสินค้า 2 ปี และรับบริการ fitting โช้คฟรีๆไปอีก 1 ปีนะครับ เมื่อซื้อและติดตั้งกับทาง Motofiix เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลย และโซนต่อมาครับผมโซนหมวกกันน็อกนั่นเอง ซึ่งหมวกกันน็อกของที่ร้าน Motofiix เนี่ยก็มีมากหน้าหลายตาหลายแบรนด์มากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น KYT Bimola Shoei Shark เรามีเยอะแยะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็มใบเราก็มีนี่ เปิดหน้าเราก็มีนะครับ ไม่ว่าจะฟังก์ชันมีแว่นกันแดดในตัวติดบลูทูธได้เรามีหมดครับผม และหมวกกันน็อกที่ขายดีที่สุดในร้าน Motofiix นะครับ ได้แก่ KYT ด้วยราคาที่อยู่ประมาณ 2,000 กลางๆนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยจัดเต็มทุกการขับขี่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของฟังก์ชัน ด้วยเรื่องของดีไซน์ รวมถึงลวดลายที่มีให้เลือกเยอะมากๆ ก็ไม่แปลกใจนะครับ ที่จะทำให้ KYT เนี่ยเป็นหมวกกันน็อกที่ขายดี และพิเศษไปมากกว่านั้นครับผมทาง KYT ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่เมื่อซื้อหมวกกันน็อก KYT รุ่นที่ร่วมรายการนะครับ รับส่วนลดฟรีๆไปเลยครับ 200 บาทนี่ อย่างเช่นใบนี้นะครับผมนี่ก็จะมีป้ายห้อยอย่างนี้อยู่นะครับ และหมวกกันน็อกใบอื่นก็ร่วมโปรโมชั่นเช่นกันนะครับ เมื่อสั่งซื้อหมวกกันน็อกบนเว็บไซต์มูลค่า 1,000 บาทขึ้นไปนะครับผมรับสิทธิพิเศษส่งฟรีไปเลยครับ และต่อมาครับผมเป็นโซนสุดท้ายนั่นก็คือโซนยางนั่นเอง ซึ่งเรื่องยางเนี่ยไว้ใจเราได้เลยนะครับ คัดมาแต่ยางคุณภาพดีๆ เกรดพรีเมียมมากมายหลายแบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Pirelli IRC CST Michelin Continental Bridgestone และยางที่คุณเห็นอยู่บน shelf นี้นะครับผมสามารถผ่อนได้ 0% สูงสุดถึง 6 เดือนนะครับ พร้อมเปลี่ยนโดยทีมช่างมืออาชีพ รับรองปลอดภัยหายห่วงแน่นอน พร้อมการบริการหลังการขายอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นล้างล้อ ปะยางแทงหนอน ซึ่งบอกเลยนะครับว่าคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และยางที่ขายดีที่สุดในร้าน Motofiix นะครับได้แก่ยี่ห้อ Pirelli นั่นเองครับผม ซึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดเนี่ยก็หนีไม่พ้น รุ่นนี้เลยครับ Pirelli Angel Scooter ยางอเนกประสงค์ขวัญใจชาวสกูตเตอร์นั่นเอง หากใครที่สนใจสินค้านะครับ สามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Line TikTok รวมถึง Shopee และ Lazada และสำหรับใครนะครับที่ต้องการให้ผมรีวิวอะไรหรือคอมเมนต์พูดคุยกันเนี่ยสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ สุดท้ายรักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Tryna keep up with the rock stars. You can catch us with the baddies in the hot cars. If they try to pull us over, it is not ours. Ayy, I got a feeling like a pop star. She says she's sick and tired of love, she just want war. I know they damn.